โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับในช่อง Jiplove SakuraNene ก็อีกเช่นเคยนะครับ ก็ คลิปนี้เราอยู่กันในการรีวิวของ เกม Bandori กับแบบปาร์ตี้เซิร์ฟญี่ปุ่นกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้ แอดนานามิกลับมารีวิวแล้วนะครับ ก็ขออภัยที่หายเป็นเวลานานนะครับ เป็น ระยะเวลาประมาณเกือบสองสัปดาห์นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าติดธุระส่วนตัวจริงๆนะครับ อ่ะทีเนี้ยเราขอทำการชี้แจงก่อนนะครับว่าวิดีโอเนี่ยครับ จริงๆเรารีวิวไว้ตั้งแต่นู้นแล้วนะครับ ก็คืออ่าช่วง เมื่อวานนะครับ แต่จริงๆอ่ะคลิปเนี่ยแอดนานามิอัดวันที่ยี่สิบเก้าครับ ก็คือวันที่อีเวนต์มา ซึ่งจะตรงกับวันที่แอดนานามิทำการ live stream นะครับหมายถึงแอลินโก live stream การ์ปัสสเตชันครบรอบเจ็ดปีตอนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งแอดนานามิทำการเกริ่นเรื่องของอีเวนต์ไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยนะครับ แต่คลิปนี้นะครับจะเป็นการสรุปข้อมูลนะครับเป็นการรวบรวมอ่าจาก สิ่งที่แอดนานามิตกไว้นะครับในตอนนั้น คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวแบบ เฉพาะทางเลยแล้วกันนะครับ ก็ เนื้อหาจะเป็นยังไงก็ขอขอบคุณขอบอ่าข้อมูลของเพจถังแตก Gaming ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากัน เนื้อหาของอ่าอีเวนต์จะเป็นเช่นไรก็มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับอีเวนต์นี้นะครับจะมีเป็นชื่อภาษาไทยว่าโซนาต้าเพื่อผู้ใดนั่นเองครับอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ประเภท versus Live นั่นเองครับหรือก็คือห้าคนประชันกันเอง ใครเก่าสุดใครเก่งสุดนะครับใครคะแนนเยอะสุดเอาคว้าที่หนึ่งไปนะครับ ก็อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ไทยแฮปปี้นะครับหรือเรียกว่าไทยส้มนั่นเองนะครับจริงๆอ่ะแอดนามิอัดไว้แล้วรอบหนึ่งครับแต่ว่าแอดนามิลืม อัดอัดอะคืออัดเสียงไว้แล้วแต่อัดวิดีโออะลืมนะครับ ตอนนั้นโชว์นั่นแหละ เปิดกาชาฟุกนะครับได้โทโกะห้าดาวนะครับฟุกมาก จริงๆอ่ะถ้าเกิดแอดนามิอัดไว้ก็คนน่าจะเดือดกันอยู่อ่ะ ไอกาชาออกสีแดงครับแต่ว่ามันโผล่มาเป็นโทโกะห้าดาวซะงั้นนั่นเองครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ครับจะจบอ่าต้องบอกงี้ อีเวนต์จบวันที่ห้ามีนาคมครับแต่เริ่มวันที่ยี่สิบเก้าตามเดิมอ่ะแอดนามินะครับคลิปเนี่ยอัดวันที่ยี่สิบเก้านะครับแต่ว่า พอแอดนามิมาตรวจสอบวิดีโอนะครับมีข้อผิดพลาดนะครับทำให้ต้องมาตัดใหม่เพิ่มนะครับอันนี้เป็นส่วนของตัวว่านานามิในอนาคตแล้วกันนะครับมาทีนี้ขอกลับไปข้อมูลปัจจุบันครับก็อีเวนต์นี้นะครับในเรื่องพื้นฐานอะที่เป็นในเรื่องตามเดิมอะคือเป็นในเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้ครับผม อ่ะ ตรงนี้นะครับ มามีนานามิมาให้ดูด้วยนะครับอีเวนต์นี้นะครับเนื้อเรื่องคร่าวๆว่าจะเป็นการกล่าวถึง อ่าโรงเรียนสกินโมริครับก็คือวงโมโฟนิก้านั่นเองนะครับได้ทำการอยากตอบแทน อ่าตัวของอะไรนะ โรงเรียนสกิโนโมริเนี่ย โมโฟเนก็อยากตอบแทนด้วยการจัดคอนเสิร์ตนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนแต่ว่า ด้วย ด้วยคำพูดของครูใหญ่นะครับหรืออาจารย์ใหญ่เนี่ยที่แอปบอลเป็นคนแปลนะครับ ไปพูดเหมือนทำคำพูดของอาจารย์ใหญ่ทำให้ทุกอย่างมันพังทลายลงนั่นเองนะครับหรือเรียกว่าผอปากหมา <laughs> นั่นเองนะครับอันนี้อาจจะดูรุนแรงหน่อยนะแต่ว่าก็เป็น เรื่องตลกร้ายจริงๆที่มันเกิดขึ้นนะครับบางทีคำพูดของคนบางคนนะ ถ้าเกิดเป็นด้านบวกก็อาจจะทำให้คนที่แบบล้มอะกลับมายืนหรือบางคนที่ยืนอะอาจจะกลับไปล้มแทนนั่นเองนะครับอันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิดนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นคลิปว่าคลิปนี้มีสาระนั่นเองนะครับจริงๆก็ไม่ได้สาระอะไรมากหรอกนะครับ ต่อมาครับอีเวนต์นี้นะครับ อ่าตัวละครนะครับประจำในเรื่องครับก็จะเป็นต่อไปนี้ครับ ตัวแรกครับเอาผมขอทำการเปิดเปิดเลยแล้วกันนะครับ ตัวละครที่นานามิจะกดต่อไปนี้ครับคือตัวละครที่มีความสำคัญ ประจำในส่วนของในเรื่องครับสำคัญจากมากไปน้อยนะครับ ตัวแรกครับก็จะเป็นตัวของนี่ครับ ตัวนี้ครับโทโกะครับ โทโกะนะครับจะเป็นตัวละครหลักประจำอีเวนต์นี้นะครับ แล้วก็ต่อเรียงเรียงลงมาครับก็จะเป็นลุยครับอันนี้จะเป็นตัวละครลำดับที่สองนะครับ ลำดับที่สามครับ อ่าชิดขออภัยกับการแจ้งเตือนครับ ลำดับที่สามครับก็จะเป็นนานามิครับนานามิคือตัวละครที่อ่ามีความสำคัญลำดับที่สามของเนื้อเรื่องครับ ตัวละครที่สี่ครับก็จะเป็น สกุชิฟุทาอ่าฟุทาบะนั่นเองครับก็หนูแฮมสเตอร์ประจำวงนะครับหัวหน้าหนูแฮมสเตอร์แล้วก็ มาชิโร่คุระตะครับเป็นตัวละครที่มีความสำคัญน้อยที่สุดในเรื่องนะครับแต่ก็ยังสำคัญอยู่นะ ผมไม่ได้บูบูบูลลี่นางนะแต่ว่ามันสำคัญน้อยสุดในเรื่องนะครับ ตามในตัวของ อีเวนท์ที่มีให้นะครับ ต่อมาครับเรื่องของการเก็บคะแนนครับการเก็บคะแนนอีเวนท์ที่เราจะทำได้ครับเราจะต้องเก็บคะแนนตามที่ว่ามันมีให้นะครับก็คือ ดังต่อไปนี้ครับอันนี้ครับคือเราสามารถ เล่นเพื่อเก็บสะสมแต้มได้นะครับเราเราจะสามารถได้ point คะแนน point ตรงเนี้ย ส่วนใหญ่นะครับมาจากการเล่น versus rank นั่นเองครับเราสามารถเล่น normal rank ก็ได้แต่ว่าจะได้น้อยนะครับถ้าเราเล่น versus อาจจะได้เยอะกว่านั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็คือตัวละคร โบนัสนะครับ จะมีดังต่อไปนี้ครับเงื่อนไขที่หนึ่งครับคือเงื่อนไขตัวละครครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเงื่อนไข type ครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ โดยผมจะทำการขึ้นภาพสมมติให้ครับถ้าเกิดคุณหยิบการ์ดนานามิห้าดาวนะครับไทแฮปอ่าไทแฮปปี้มา ก็คือไอ้ถ้าจำผิดอาจจะเป็นการ์ดไอ้นั่นนะดิมเฟสนะครับการ์ดดิมเฟสล่าสุดของนานามินะครับ ถ้าเกิดคุณหยิบไปนั้นอ่ะนอกจากคุณจะได้เงื่อนไขตัวละครแล้วคุณจะได้เงื่อนไข type ด้วยแต่ก็จะมีเงื่อนไขพิเศษปลดล็อกนะครับก็คือ เงื่อนไขตรงตามทั้งคู่นะครับก็จะบวกอีกใบละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นใบละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับก็แปลว่านานามิอ่ะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีเวนต์นี้ครับมีเรื่องของค่าพารามิเตอร์นะครับสีฟ้าหรือเทคนิคเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับ ทำให้นานามิอาจจะแรงกว่าเดิมเลยก็ได้บวกหนักกว่าเดิมนะครับต่อมาครับเรื่องของการ์ดโบนัสครับก็จะเป็นสามตัวละครเบื้องต้นนะครับก็คือ การ์ด อ่าโทโกะครับลุยครับแล้วก็นานามิครับจะเป็นการ์ดที่กำหนดให้เท่านั้นจึงจะบวกอีกใบละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวแอนนานามิจะพูดถึงตอนท้ายนะครับตอนช่วงกาชานั่นเอง ต่อมาครับก็คือเรื่องของ Master Rank ครับอันนี้ จริงๆอันเนี้ยเราจะสนหรือไม่สนก็ได้นะครับแต่เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าเราลงทุนเยอะก็ทำไปเถอะนะครับแอนนามิขอไม่ลงลึกนะครับเพราะมันข้อมูลมันเยอะจริงนะครับ โดยอันนี้ครับอ่ะอันนี้ครับเป็นส่วนของ การ์ดพิเศษนะครับสามใบกำหนดนะครับโดยใบแรกครับกับใบที่สองก็คือโทโกะกับลุยนะครับอ่ะอันนี้ผมไม่ต้องไปส่วนกาชาโทโกะกับลุยนะครับจะบวกสูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับแต่นานามินะครับสี่ดาวจะได้แค่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับถ้าเกิดอัปเกรดไปขั้นสูงสุดทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อมาครับจะเป็นเรื่องของเพลงประจำอีเวนต์นี้นะครับ แบตเหลือสิบสอง <laughs> ตายแล้ว นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของเพลงประจำอีเวนต์นะครับอาจจะเสียงอ่า ดังไปเบาไปก็เวลาพูดก็ขออภัยนะครับเพราะแอดมินก็ขยับตัวบ่อยนะครับช่วงนี้ปวดหลังนะครับเพลงประจำอีเวนต์นี้นะครับจะมีเป็นชื่อเพลงว่า เชลสู่ท้องฟ้าสีครามนะครับซึ่งเพลงนี้เราสามารถหาเล่นได้ตาม อ่าอันนั้นได้แล้วนะฟรีไลน์ได้แล้วนะเลยจะเล่นในอ่า multiplayer ที่ว่าเป็นตัวของ Versus Live นั่นเองครับก็ไปหาเล่นได้นั่นเองนะครับแต่แต่แนะนำให้เล่นผ่าน Versus Live นะยกเว้น Expert Expert อ่ะมันยากนะครับแอดมิลองเล่นมาแล้วนะครับใน ไอ ดี บนแท็บเล็ตนะครับก็ เพลงเดือดเอาเล่นครับเพราะว่า Expert อ่ะอยู่ที่เลเวลยี่สิบเจ็ดนั่นเองครับโดยระดับความยากครับก็คือ Easy ครับอยู่ที่เลเวลเก้าครับ Normal ครับสิบสี่ Hard ยี่สิบ แล้ว Expert อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับแต่ Special ไม่มีนะครับ ต่อมาครับกลับมาที่เนื้อเรื่องครับ ของรางวัลประจำเนื้อเรื่องนะครับก็จะมีอย่างต่อไปนี้ครับใบแรกครับจะเป็นตัวของ มาชิโร่สองดาวครับซึ่ง ไอ้การ์ดใบนี้ครับเงื่อนไขคือต้องทำให้ได้ หมื่นห้าพัน คะแนนขึ้นไปนะครับเป็นการ์ด type ขู่นั่นเองครับ type น้ำเงินโดยจะมีชื่อการ์ดว่าเก็บพับปีกบนท้องฟ้านั้นนั่นเองครับโดยจะมีชื่อ skill ว่าน้ำตาแห่งความผิดหวังนะครับโดยความสามารถก็คือเป็นการฟื้นฟู เอช พี อีกสามร้อยหน่วยครับพร้อมกับเพิ่มสกอร์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาแปดวินาทีนั่นเองนะครับซึ่ง ใครอยากได้ skin เพิ่มก็ รีบไปเก็บเก็บอ่าไปจองนางได้เลยนะครับ แอบสวยอยู่นะถือว่าชอบนะการดีไซน์อะ ต่อมาครับก็จะเป็นส่วนของ สกุชิครับเป็นสกุชิสามดาวนะครับแต่หมายถึงว่า art ที่ว่าเป็นรางวัลใหญ่คือสามดาวครับแต่อันนี้มันเป็นแค่สติกเกอร์แล้วเฉยๆนะครับ ซึ่งจะมีอ่าคำอธิบายของสติกเกอร์นะครับก็คือพวกเราเองพวกเราก็ไปกันเลยไหมล่ะอะไรประมาณนี้ครับก็คือ อ่า power up ความกำลังใจในทีมนะครับแต่ว่า เงื่อนไขที่จะได้ก็คือ สองหมื่นห้าพัน คะแนนขึ้นไปนะครับแล้วก็รางวัลใหญ่ประจำอีเวนต์นี้ครับเป็นการ์ดของ สกุชิสามดาวครับ ซึ่งการนี้จะมีชื่อการ์ดว่า เพื่อให้ตัวฉันเป็นตัวของฉันเองนั่นเองครับ ก็คือจงยึดมั่นจงยึดอ่าอะไรนะจงยึดมั่นความเป็นตัวเองนะครับ เป็นการ์ดสามดาว type powerful ครับหรือเรียกว่า type แดงก็ได้นะครับ เราจะมีชื่อ skill ว่า it อกกันอีกครั้งหนึ่งก็คือเชื่อมั่นในตัวนะครับเผชิญหน้าต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดย ความสามารถครับก็คือเป็นการ เปลี่ยนจาก good นะครับ ปรับเป็น perfect ครับ กดได้ good ขึ้นไปปรับเพิ่มเป็น perfect แล้วก็เพิ่มสกอร์อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา เจ็ด วิครึ่งนั่นเองครับ หรือ เจ็ดจุดห้า วินาที นั่นเองครับ อันนี้คือ skill เบื้องต้นครับในเลเวลห้านะครับ อันนี้คือจะเป็นภาพการ์ดเต็มนะครับ ก็ น้องน่ารักอยู่นะ แต่อันนี้เป็นการ์ด บี โฟร์ นั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ใครที่ทำคะแนนได้ถึง top พันนะครับ top หนึ่งพัน ขึ้นไปครับ จะได้ อ่าสติกเกอร์ rare ครับของสกุชิครับ เอาไปสแปมเสียงเล่นกันได้นะครับ แต่อย่าหาสแปมนะครับ ถ้าเกิด ไม่อยากโดนแอดมินของจิบเลิฟเล่นงานเข้าให้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ต่อมาครับก็เป็นช่วงสุดท้ายครับ คือช่วงของกาชาอีเวนต์ครับ ซึ่งช่วงของตู้กาชานะครับ จะมีเป็นชื่อตู้ภาษาไทยว่า ตู้กาชาห้องเรียนคริสตัลสีฟ้าครามเปล่งประกายนั่นเองครับ ตู้นี้ผมขอ บอกก่อนนะครับ ว่าตู้นี้หมดอีเวนต์แล้วยังหาได้ครับ แต่ยังหายากขึ้นนั่นเองคือตู้นี้นะครับ เราจะมีตัวละครอัพถึงสามตัวครับ ที่ว่ามีโอกาสได้ส่งขึ้นก็คือโทโกะห้าดาวนะครับ ซึ่งใบนี้นะครับผมได้มาแล้วนะครับ แต่ว่า ผมลืมอัด ได้มาแล้วแต่ลืมอัดนะครับทำให้ ไม่สามารถโชว์แบบตอนที่สุ่มได้สดๆนะครับ เสียดาย ซึ่งการนี้นะครับมีเป็นชื่อภาษาไทยครับของโทโกะห้าดาวก็คือ ความรู้สึกที่ส่งไปไม่ถึงนั่นเองนะครับ เป็นการ์ด ห้าดาว โดยมีชื่อ skill ครับว่าคำว่าขอบคุณที่ส่งไปถึงเธอนั่นเองครับ ซึ่งจะมีความสามารถก็คือฟื้นฟู เอช พี เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วยครับ แล้วก็จะเพิ่มสกอร์อีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ด heal สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ หรืออาจจะแบบเล่นเพลงยากแล้ว แค่อยากจะเอาคะแนนเฉยๆแต่ว่าไม่คล่องนะครับ ก็ใช้ไปนั้นได้ครับ ต่อมาครับเป็นของลุยครับลุยยาชิโอะครับ เป็นการห้าดาวเช่นกันครับ type happy นะครับ happy ไอโทโกะไม่รู้ผมพูดอะไรนะ แต่ว่ามันคือ happy เหมือนกันนะครับ โดยการ์ดลุยห้าดาวนะครับ การ์ดลุยห้าดาวเนี่ยจะมีเป็นชื่อการ์ดภาษาไทยว่าโลกใบนี้ครับที่เต็มไปด้วยสีสันนะครับ ก็ เนอะนางด้านนางด้านบวกครับลุยหมดไม่สนลูกใครนะครับลุย ตามที่ครับลุยยาชิโอะลุยหมดไม่สนลูกใคร นะครับ โดยจะมีชื่อ skill ว่าเบื้องหน้าการเผชิญกับอดีตครับ ก็คือ อดีตก็คืออดีตปัจจุบันคือปัจจุบันอะไรอย่างนี้นะครับ โดยจะมีความสามารถก็คือเพิ่มสกอร์อีก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีนั่นเองนะครับ ต่อมาครับใบสุดท้ายครับคือใบที่ผมอยากได้มากที่สุดนะครับ คือนานามิสี่ดาวนะครับ ซึ่งจะมีชื่อการว่า เพราะเป็นเพื่อนกันยังไงล่ะ นั่นเองครับ โดยจะมี อ่าชื่อ skill ก็คือความเป็นห่วงเห็นใจสิ่งที่คิดว่าทำได้นั่นเองนะครับ โอ้โห นาง นางรอบนี้ผิดปกติแล้วนะ <laughs> นางผิดปกติแล้วนะรอบนี้ ไม่ normal go แล้วนะ ก็เป็น unnormal แล้วนะ ซึ่งจะมีความสามารถครับก็คือเป็นการเพิ่มสกอร์อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าเกิดว่า type ของสมาชิกขวดอ่ะยืนเป็น type happy เป็นหลักนะครับ ครบ ห้า ตัวรวมนับตัวตัวนางเองด้วย จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อกดได้เกรดลงไป จะเหลือเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนั่นเองนะครับ เป็นเวลาเวลา อ่า เจ็ด วินาทีนั่นเองนะครับ เป็นการ์ดสี่ดาวที่สำหรับสายท้าทายก็เอาไปใช้ได้นะครับ อันนี้คือเป็นส่วนของรีวิวคร่าวๆนะครับ ส่วนการ์ดที่แอนนามิได้มาเนี่ย คือใบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงให้มันโหลดเสร็จก่อน อ่ะ คือใบนี้นะครับ คือแอนนามิฟุกเปิดได้ภายในสิบ roll นะครับ เลย ยิ้มกลิ่มยิ้มกุมกิ่มนิดนึงนะครับ แอนนามิได้มาแล้วนะใบนี้ โอเค ก็ ขอ กล่าวท้ายวิดีโอหน่อยแล้วกัน ท้ายวิดีโอนะครับ จริงๆแอนนามิอยากจะกล่าวหลายเรื่องอยู่ แต่เอาแค่ไม่กี่เรื่องพอนะครับ เรื่องแรกนะครับ คือขณะเนี้ยเรื่องของไอเนี่ยคอนเทนต์อะแอนนามิอ่ะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดสังเกตอะวิดีโอเนี่ยกลายเป็น สิบหกต่อเก้า แบบคุณไม่ต้องซูมอะมันเป็นขนาด สิบหกต่อเก้า ให้อยู่แล้วครับ อันนี้แอนนามิใช้มือถือนะ แต่มือถือใกล้พัง ใครที่เป็นผู้สนับสนุนใจดี หรือใครช่วยแอนนามินะครับ สามารถ donate กันได้ครับ เดี๋ยวจะมีอ่าช่องทาง donate ครับ อยู่ที่ ตัวของอ่า description นะครับ หรือใครสะดวก อ่าสแกนก็จะขึ้นเป็น คิว อาร์โค้ดให้ครับ เรื่องที่สองครับ ก็คือเป็นเรื่องของช่องทางการอ่า เรียกว่าลงโซเชียลเพิ่มนะครับ เราเพิ่มในส่วนของ Twitter นะครับ จริงๆเราประกาศไปนานแล้วล่ะ แต่ว่า แอดนามิกับแอดอันนะครับ หรือแอดเลเยอร์นั่นแหละเขาเพิ่งมีการ active นะครับ บนช่องทาง Twitter หรือ X นั่นแหละครับ ก็ ใครที่จะต้องการรับฟังข่าวสารเพิ่มเติมครับ อาจจะเป็นข่าวสารพิเศษ บางข่าวสารนะครับ หรือบางโพสต์จะเป็นโพสต์พิเศษเฉพาะที่นะครับ อาจจะไม่มีบนเพจนะครับ ก็สามารถไปรับชมได้ที่บนตัว X นะครับ และสามารถติดต่อแอดนามิผ่านตัว X ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ใครมีเรื่องหรือใครจะต้องการติดต่อไปสปอนเซอร์ หรือเข้ามาพูดคุยก็ใช้ X ได้ครับ หรือ Discord ก็ได้ Discord จะแปะอยู่ที่ description นะครับ รวมถึง Twitter นะครับ ก็มีแปะให้ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ แอดนามิขอลาไปก่อน ก็ใครที่สนใจเรื่องของ โดเนทหรืออะไรก็ไปเชิญตรง description ได้เลยครับ แอดนามิขอขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการสนับสนุนนะครับ แล้วก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ